ขอ look, ให้ปูเวทเอาอย่างนั้นเลยบอกพ่ออันน ho, ี้แท้เลยของแท้เลยเหรอเห็นหมดแล้วนี่โอ้โหของแท้เลยอ่านี่โอ้ของปูเวทนะของปูเวทอ้าพี่น้องใส่กลางขนท่างเลยพี่น้องเลยอออืโ้มีที่นี่ที่เดียวออ สามตัวโซลีเอฟซีทุกท่านกับผมเนาะเอาพี่น้องมาเปไ็นไลยๆปูรุสีอ่างวดที่ผ่านมาพี่น้องนะเนาะเผาขนเลยขนแฮมเสียดเชีวละเสียดเชีวามากาพี่น้องเนาะเขามาสามงวดติดกับพี่น้องมีงวดที่ผ่านมาเนาะเสียดเชีวามากเนาะสำหรับแนวทางปูรุสี ขอเสียใจด้วยเนาะปูฮัเพระว่าคักแล้วนะ,ะจึงให้เอาวันนี้มาตามพี่น้องเนาะปูอยู่ทางเขาพอดีพอดีรีบเข้ามาเบิงเนนะเอาดีใจไรสวัสดีครับพี่น้งองสวัสดีสายทมทุกคนสายแนวทางครับเอผิดถูกมันก็ยังว่านะเนาะอืมอ่าสิบสี่นี่มากมาก อ่ะงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาอ่ะหางสองห้าด้วยออแล้วก็สองเจ็ดด้วยสองเจ็ดด้วยยายมาบอกอืย่าย่ามาบอกให้บอกโอ้ตตวนี้ตามบอกพ่อฮะแตตามบีไหมล่ะวันนี้วันนี้ไม่ที่จะตามอย่าตามแท้เลยล่ะสี่หนึ่งยังบ่ทิ้งเลยโอ้ตัวนี้แนวใหม่ก็มากลัวว่าปูว่าอย่างนี้ว่ามันไม่ให้ก่อนฮ มันเลยไปข้ามงวดนะกลัวมันเป็นอย่างนั้นเนาะโอ้อครับเป็นอย่างนั้นซะกันเลยว่ารอบนี้มันคงจะมาละอ,อ่ะอืมอ่ะ,ออะหนึ่งสีเออหนึ่งสีอแต่ว่าฝันแปลกๆเนอะเอาฝันได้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 ไก่เขาเขาทําเรียบร้อยแล้วนะอืมให้มาตัวหนึ่ง อ่ะเขาอนี่ยังล่ะเชือดให้แล้วเชือดให้ทอนขนทอนขนอะไรเรียบร้อยอ่ะเอาไก่ให้มาตัวหนึ่งโอ้ทอนทอนขนทอนอะไรพร้อมทําอาหารเรียบร้อยเลยใช่อ่าโอ้ร้อมปรุงเออพร้อมที่จะให้ลงครัวการปรุงแต่งได้เลยโอ้ก็รับอยู่หลักไก่ตัวนั้นได้มาแล้วได้แล้ว โอ้เลขกกินเมบ่เขาเราวะเพ่อะแต่ยังว่าแต่เมื่อวันพระที่ผ่านมาเนี่ยะนะอือืม้วาจะสั่งหอนใจเรื่องเลขตัวเกา่าอแล้วก็สั่งหอนสี่สี่หนึ่งเลขสิบสี่นี่นะอ่าเกือยยังค้างคาใจสี่หนึ่งกับตัวเดียวก็คือเก่านะอ่าเกือค้างคาใจจริโอ้คาใจคักงละโอ,อ้อันนี้จะขออัญเชิญน,นะอ่า ปู่พญายมครับอาปู่พญายมทั้งหกปู่เวททั้งเก้าทางเส้นนี้เข้าถึงกรุงเทพครับอ๋อทางเส้นนี้ไปถึงกรุงเทพไปถึงกองฉลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นนะเอ้เอากลางทางเลยโอ้ให้ปู่เวทเอาอย่างนั้นเลยบอกพ่ออันนี้แท้เลยของแท้เลยเหรออ่าโ้เห็นบ่ดอนี่โอ้โถโอ้โถโอ้โถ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 โ้โถโโถ อ่าเนี่ยของปูเวทเนะ,อะของปูเวทอ้าพี่น้องใส่กลางขนทางเลยพี่น้องเอ้มีที่นี่ที่เดียวอือหูหูสามตัวอู้อ,อ,อ,อันนี้ของแท้เลยโอตู้ของแท้เลย,เลยพี่ร่าง ยันใส่ท่างถนนเลยป<ะ>๊าทูถ้าตัวนี้เบิ่งบอคักนี่มันอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้เอออืมมดเลยบันอันนี้ศูนย์น่้อนี่ืมเอ้าเอา้าให้เต็มเอาให้เต็มเ,อ,เมอ้ยหมดเดี๋ยวเดือดเดอดไปโอ้โอสายด่วน สายด่วนเลยลงถึงกรองฉลากโอ้สองตัวบอมีแพงโอ้ปาโตแค่นี้แค่นี้แค,นแค่นี้นะที่แน่ๆก็คือ,อตรงนี้กรมประจุปได้อ่ะโอ้ เอาพี่น้องด้วยห็นกสามเก้าแล้วก็ก็เก้าหยูนบายเบียรนั่นนโอ้หฮึโตโตโโโโโเห็นบนออเห็นอยู่ครับผมเห็นอยู hing, ่อ๋อปูเวทนะะปูเวทสุวรรณทั้งเก้าตนอ๋อปู พยายมนำไปถึงเู่นะกองสลากกินแบกนี่หน่ฝากถนนห้นทางนี่แนวทางนี่ฝากกุ้โตให้พี่น้องถูกกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยถนนเส้นนี้ไปถึงหน้าบ้านใครเลขตัวนี้ก็ต้องไปด้วยถ้าใครอยากอยากเห็นเลขก็ให้เข้ามาถนนสายคำละอาออ ทำรอชชยบานเขียนใส่ทางไว้เลยเขียนใส่ทางเขาว่งจังหวอกพีน้องไครที่เคยมาเนาะดังฝ้าปีนมาหลายอ่เป็นปีแล้วเนาะครบรอบปีในอดีตก็บอกว่าแห่จากโรงงานน้ำตาลถึงอหนถึงสีธาตุก็ออกอันนี้ประกาศถนนหนทางเป็นเกณฑ์เลย ผู้ใด,ดผ่านมาก็ให้มีโชคโอ้ใครมาผ่านมาเห็นหรือว่าเส้นนี้ไปถึงหน้าบ้านใครก็ให้มีโชคมีโชคมีลาบโอ้อ้าพี่น้องะนี่แหละนั่นรับไปได้เงืนปืนนั่น,นตื่นให้ได้เงื่อนแสนเพว่ามาหาเห็นก็ว่าครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยโอ้ผุนไปแล้วรถชานิีอกะไรอ่านํำไปแล้วพี่น้อง ปมาตัวอ <hail> <ส Lincoln> ันน <ส1981> oh ี้แบ่งปันมดเนี่งปันกันเลยนะปันกันเลยเพราะว่ารถรถขายรถมอเตอร์ไซค์รถรถผมมันก็แล้วแต่ขายถูกสามศูนย์ตัวนี้ดีกว่าขายมันโอไม่ต้องขุดมันขายเลยไม่ต้องขุดมันเน่าขายเออ โอ้สามศูนเดี๋ยวนี้มาเนี่ยมันไงพดสามศูนย์ตัวเก่าก็อย่าทิ้งสี่หนึ่งนอ่อเคยบอเขียนลงละเพราะมันเป็นชุดเก่าชุดเก่าแต่ต้องตามต้องตามตัวเดียวนี่แหละสี่ศูนย์ครับผมโอสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งบอกลับละเอาสี่หนึ่งนั่นแหละเพราะปูมักยังไงมันต้องบ่มีกลับ โอ้มีสีคือเก่าครับอันนี้มาใหม่รอบใหม่อ่ารอบใหม่พี่น้องเขียนใส่กลางถนนเลยไปถนนเสซนนี้ไปได้มัดทุกผู้มีผากพี่น้องทั่วประเทศไทยเสื่อมโยงกันเลยพี่น้องอ่าให้เฝ้าเข้าเบิงนะอ่ากดไลค์กดแชร์ไปโอ้ให้กำลังใจงามบ่งามก็จัดหน่อยนึงอ่า หาซื้อรัฐบาลไว้เลยนี่3ามืมแบบโเที่ยวก่อนปูกก็เก็บหนึ่งสี่ว่ามันจะมาแล้วยังสองสี่ซะเดี๋ยวนี้สามศูนย<อ>์ออมบอกได้คำเดียวว่าสามศูนย์พี่น้องอ่อ่าเนาะแล้วก็สามตัวตัวเดียวกันนี่เลยพี่น้องหกสามเก้า สามหกสามเก้าออยู่ในนั้นเขียนยังไงก็ได้ครับผมอ่าคือว่าหกสามนั่นนะมันบอกคักเลยเอาเก้าใส่ให้น้ำออือู้จะเอาสามหกหกสามสามหกหกสามก็ได้ออมันบอกคักเลยเก้ากับหกตัวเดียวกันเออโอ้กับหัวให้ด้วยเลยกับพร้อมอือโอ้โทษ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 พี่น้องพูดแล้วพูดแล้ว วด้ง่น,นีถ้ามาหานนถนนหนทางลาดยางเมื่อไหรดังเมื่อนั้นอือพี่น้องเลยอย่าลืมเนาะอย่าพลาดครับผมสำหรับแนวทางปูฤุษีวันนี้เนาะนะจะได้ส่งในมาน้ำกันเดยผิดหวังด้วยเดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษอีกครั้งหนึง่งเนาะนะสำหรับแนวทางปูฤุษีครับผมอกนะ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 ูได้ไปไามากกะได้เห็นกัน รถผ่านไปนี่ออถูกเลขทุกคนโอ,โ,อโอ้โหโอ่าอ๋อเอาเดี๋ยวจะเชิญสรกระดาษให้ครับผมต่อไปจะให้มหาเฮกนี่ทำป้ายไว้เหมือนกับชื่อ,อมันนี่จะเข้าไปเฝ้าอยู่ที่สลากินแบ่งรัฐบาลที่ออกนะอู้อ้าวพี่รองเนาะยันให้แล้วตัวเดียวกับ ตัวที่ปู่เขียนอยู่กลางถนนได้เพียงเด้อเนาะ,อ,ะอันนั้นเขียนเองอันนี้มาหาเฮงลอกมาม,มันจะยกถนนไปหมดเลยอ้าวหกสามเก้าแล้วก็สามศูนย์ปู่ให้วงกลมเลยเนาะสามศูนย์ได้เพียงเด้อตัวเดิมตัวเก่าก็สี่หนึ่งสี่หนึ่งอ่าหยิบจับไปพี่น้องหยิบ,บแต่บ่ได้ประกันแต่ห้ามกลับหื้ บ่ได้ปะกกันแต่ห้ามกลับมันจะมาตามนี่เลยโอ้มันจะมาตรงๆเลยจะมาตามอย่างนี้เลยโอ้เอาเลขปูเคยกลับบอ่มาตั้งแต่เข้าพรรษาหรือก่อนผมก้าสองก็ก้าสองเอออ่ะห้าสองก็ห้าสองเออโอ้ สองเจ็ดมันงออกสองหกนหนึ่งสี่ใไหมนะอ๋อสองสี่อ๋อออกสองสี่กันเลยอันนี้ก็ประกันเลยประกันสามศูนย์เพราะว่าชุดนี้มามาใหม่อันนั้นชุดเดิมครับผมแต่ชุดเดิมถ้าบันจะมากะสี่หนึ่งตัวนี้เนี่ยถ้ายังหลงเหลือถ้ายังหลงเหลือเพื่อว่าปู่ไปรับ อแสงคิวหยาดเขาอะนะแม่บอกตอนนั Enter ้น <kar> ว <aki> oh, so yeah. uh, I mean, okay. uh ่าโอ้ยเอามาไว้แล้วอยากจะบอกต่ออยู่ใช่ครับออนี่แหละเลยมาโอ้ทำไมบอกอย่างนั้นเนาะแต่ต่อไปข้างหน้านี่มันจะได้ก่อนเลขก่อนเลขจะออกเองเบิ้งเน้าปู่จะมาแจ้งข่าวอีกระบัดแม่บอกสังเกตเบิ้งที่ว่าที่ว่าอยากบอกนะครับผมถ้าบอกถ้าบอกเกรงใจ ขาใหญ่คนโอ้ยบอกไปแล้วอบอกก่อนด้วยบอกด้วยอ่าอ่โอ้เมื่อก่อนว่าสีหนึ่งนี่มันจะมาก่อนใช่ไหมถ้าบวกออกสามศูนย์หรือออกสามศูนย์สีหนึ่งนี่กับเป็นของเราคือเก่าโอู้อาตามนั่นลำพี่น้องเนาะเอาฝากต้อนรับพี่อแมาไ่ราคาคุยนี่เป็นราคาถูกครับผมอ่าอาลูกศิษย์ลูกหาปู่ฤาษีฟังด่วนได้เพี่น้องเด้อ เห็นอยู่ไหนรีบเก็บดว่วนครับผมเนาะจะอยู่อำเภอไหนก็นเลยแต่ก็าสามารถอ่านได้หมดเนาะเออ,อบนทั่วฟ้าเออมืองไทยลเล<อ>วันที่หนึ่งสิงหาได้พี่น้องเด้อวันที่หนึ่งสิงหาจะลงอ่าเนาะเพื่อได้โชคได้มา,ยางยน้ำกันพี่น้องเนาะอ่าของปู่ฤษีวังจอกดอกพี่น้องเนาะเพราะว่ามหาเฮงก็ยาใครพี่น้องถูกอ,อ,อ,อ่าให้ถูกน่ออออพี่นัองแตพี่น้องก็ช่วยกันปั่นเนี่กดไกดแชร์ต่อไป ช่วยกันปูก่อนนะบาทนี้เลขนี่มันจะไปถึงกองฉลากกินแบ่งเนื้อสามสิบนี่ไปถึงแล้วนี่อตั้งแต่ได้มาว่าปูจะนําไปอลไรจะนาเข้าไปเข้าคิวไว้ครับผมอ่าอืมอ้าวสั้นแล้พี่รองเนาะเนาะขอบคุณแนวทางปูรูสีครับผมเนาะไปทางไหนก็ให้โชคให้มาเนื้อบาทนี่ถนนทางเส้นนี้ให้เป็นเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนโบกรถ เฮงบังทุ่านครับผมสวัสดีครับ